การศึกษาในทางกรรมฐานเหล่านี้เนี่ยศึกษาเรื่องการละกิเลสศึกษาเรื่องการบำเพ็ญและการละที่เรียกว่าศึกษานี้ถ้าหากว่าเราถูกอารมณ์มาเรายังไปยึดไหมยังมีวิตกวิจารไหมมีความน้อยใจไหมมีความดีใจไหมพูดง่ายๆว่าเรายังหลงอารมณ์เหล่านั้นอยู่ไหมหลงอยู่เมื่อไม่ชอบก็แสดงความทุกข์ขึ้นมาเมื่อชอบก็แสดงความพอใจขึ้นมาจนเกิดเป็นกิเลสจนใจเรามันเศร้าหมองอันนั้นเราก็มองเห็นเราเลยว่าอันนั้นเรายังพร่องอยู่เรายังศึกษาอยู่เรายังบกพร่องอยู่เรายังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เราจะต้องศึกษาจะต้องมีการละจะต้องมีการบำเพ็ญอยู่เสมอ ไม่ขาดนี่ผู้ที่ต้องศึกษาอยู่มันติดตรงนี้เราก็รู้จักว่าเราติดอยู่ตรงนี้เราเป็นอย่างนี้เราก็รู้จักว่าเราเป็นอย่างแก้ไขเราจะต้องแก้ไขตัวเราเองอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับครูบาอาจารย์หรืออยู่นอกครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันไอ้ความกลัวนั้นบางคนก็มีความกลัวถ้าไม่เดินจงกรมถ้าไม่ทำกลัวครูบาอาจารย์จะดุจะว่าเอานี่ก็ยังดีอยู่ดีอยู่แต่ว่าข้อประพฤติปฏิบัติที่แท้นั่นน่ะไม่ต้องกลัวใครกลัวความประมาทมันจะเกิดขึ้นมาว่าความผิดมันจะเกิดขึ้นมาที่กายที่วาจาที่ใจของเรานี่เองเมื่อเราเห็นความบกพร่องที่กายที่วาจาที่ใจของเราแล้วเราก็ต้องพิจารณาควบคุมจิตใจเราอยู่เสมออัตโนโจทยัตนังจนเตือนตนด้วยตนเองไม่ต้องทิ้งการงานอันนั้นให้คนอื่นช่วยเรารีบปรับปรุงเราเสียให้รู้จักอย่างนี้เรียกว่าการศึกษาควรละควรบำเพ็ญจับอันนั้นมาพิจารณาให้มันเห็นแจ่มแจ้ง